ฉีดตรงนี้ใช่ไหม
คิด ครับ
อ๋อ นี่คือฉีดยา เอาพ่อปล่อยได้เลยครับ อ๋อ ฉีดเองเลย
คิดเอง
ทำเอง
มีแต่ตอนยังหนุ่มๆก็ทำเองแหละตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ทำไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
พวกวัวพ่อเชื่องยังเลย นี่วัวเชื่องครับ
ครับ
มีวิธีการเลือกให้พ่อว่าวัวยังไงมันเชื่อง ดูยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เลี้ยงจับเล่นจับอะไรบ้างมันเชื่องแหละถ้าไม่เคยจับเคยอะไรมันก็ ไม่ไม่เชื่อง
อ๋อ คือวัวต้องพยายามจับ
ครับพยายามจับจับถุงทำอะไร
มันถึงจะเชื่อง อ๋อ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับ เมื่อก่อนคุณพ่อรับราชการอยู่ การไฟฟ้านะผู้ชมครับ แล้วก็เกษียณอายุราชการมาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงวัวอย่างมีความสุขนะผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับที่นี้บ้านปงตึกครับ
บ้านปวงตึก
ปงตึกสลักตำบลสลักใด
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณพ่อมีเบอร์โทรไหมครับ
มี
เบอร์อะไรครับคุณพ่อ
ศูนย์แปดเก้าสองแปดสามห้าแปดสามเจ็ด
สามารถโทรมาสอบถามได้นะพ่อเนาะ
ได้ได้ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลี้ยงวัวความสุขของคนเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับ
นี่คือคอกวัวของคุณพ่อ
พอประยิบคงทวี
พ่อประหยิดคงทวี
ครับ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับพ่อ
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
แต่ก่อนสามสิบกว่าตัวเดี๋ยวนี้พออายุมากก็ขายหมดเหลือ
อ๋อ
เหลือห้าตัว
แต่ก่อนมีสามสิบกว่าตัวแต่ตอนนี้อายุมากแล้ว
อ่า ครับ
ก็เหลือเหลือแค่ห้าตัว
อ่าเหลือห้าตัว
ทำไมถึงเก็บไว้เลี้ยงครับพ่อ
เก็บไว้ก็ก็ราคามันดี
อ๋อตอน
เลยเก็บเก็บไว้
อ๋อ ตอนนี้วัวราคาดีโอ้ผู้ชมครับ อันนี้คือวัวของพ่อทั้งหมดห้าตัวใช่ไหม
ครับทั้งหมดนี่นะห้าตัว
เดี๋ยวพาผมไปชมหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อก่อนกับปัจจุบันเลี้ยงวัวแตกต่างกันไหมพ่อ
ก็แตกต่างแล้วแต่ก่อนมันราคามันถูก
แต่ก่อนราคาถูก
อ่าตอนสามสิบตัวผมขายมันก็ได้ตัวละหมื่นห้า
<laughs> เมื่อกี่ปีที่แล้วครับพ่อ
ประมาณตอนนั้นยังไม่เกษียณประมาณสิบห้าหกปีแล้ว
สิบห้าสิบหกปี
อ่าตอนนี้ผมเกษียณมาสิบเจ็ดปีแล้ว
เกษียณได้สิบเจ็ดปีแล้ว
อ่า
เมื่อก่อนพ่อทำอาชีพอะไรครับ
ไฟฟ้า
อ๋อ อยู่การไฟฟ้าอ่ะคุณพ่อเดินนำหน้าเลยครับ
อ่า เออครับครับ
อันนี้คือวัวของคุณพ่อเนาะ
อ่า
มีทั้งหมดห้าตัว
ห้าตัวทั้งลูก
ทั้งลูกด้วย
ลูกสองตัวแม่
ลูกสองตัว
แม่สาม
อ๋อ แม่สาม เมื่อก่อนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่ตัวละหมื่นห้า
หมื่นห้าขายได้
ที่ขายไป
ขาย
ปัจจุบันนี้แหละครับ ราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
เพิ่งขายได้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยตัวละสามหมื่นห้า
เพิ่งขายเมื่อเดือนที่แล้วตัวละสามหมื่นห้าแสดงว่าวัวมีราคาเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ขายลูกมันอ่ะลูกได้ปีหนึ่งยังไม่ถึงปี
โอ้ได้ราคาดีแล้วพ่อเนาะ อันนี้เป็นวัวชาโลเล่ใช่ไหมครับพ่อ
ชาโรเล่ชาโรเล่ทั้งสามหนึ่ง
โอ้สวยนะผู้ชมครับ เคยมีคนมาขอซื้อบ้างไหมครับนี่
ยังไม่ไม่เคยว่าขาย
อ๋อไม่เคยว่าขาย ถ้าว่าขายนี่ได้ขายแน่นอนอ๋อโอ้ผู้ชมครับวัวสวยนะผู้ชมครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี่วัวเมื่อก่อนที่พ่อขายวัวโครงสร้างอย่างนี้ไหมครับ
ก็ก็นี่แหละพวกพันธุ์สายพันธุ์นี่แหละ
สายพันธุ์นี้เลยแต่ราคาถูก
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
อ่าครับ
เรามี
พอเลี้ยงพอเลี้ยงได้
พอเลี้ยงได้
อืม
คุณพ่อมีวิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมครับ
<coughs>
ดูยังไงครับพ่อ
ผสมเอาไงพ่อพันธุ์เอาเลือกเอาพ่อพันธุ์
ดีๆ
ดีๆมาผสมเอาครับ
ภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมพ่อ
โอ้ก็ภูมิใจ
ทำไมถึงว่างั้นนะครับ
ก็ เออ เลี้ยง ก็มีคนหาซื้ออะไรมันก็
มีแรง
ไม่แรง
อ๋อ
ถ้า เลี้ยงไปมันมีโรคมีอะไรขายไม่ได้มันก็เสียใจแหละ
มีความทุกข์เนาะ
มันเป็นทุกข์
แต่ว่าตอนนี้กำลังมีความสุขอยู่
อืมความสุขอยู่
คิดว่าจะสักกี่ปีจะเลิกเลี้ยงครับพ่อ
โอ้ยไม่ไม่เลิกหรอก
ไม่เลิกโว้ผู้ชมตัวนี้สวยมากเลยนะผู้ชมครับตัวนี้ผสมอะไรมาพ่อนี่
อืม ชาโรเด้
พ่อพันธุ์อะไรครับพ่อนี่
พ่อพันธุ์เอ มิสเตอร์ที่อะไรมิสเตอร์อะไรนะ
อ๋อเป็นผสมหลอด
ของหมอปู
อืมโอเคครับ อันนี้คือวัวแม่พันธุ์นะผู้ชมครับ ชาโลเล่เหมือนกันโอ้เชือกพันอันตรายเลยพ่ออย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเชือกพันอย่างนี้ส่วนมากมันจะเป็นไงพ่อตายใช่ไหม
อืมไม่ตายนะ
ถ้าถ้าถ้าพันอยู่แถวพวกสระน้ำอะไรอย่างนี้มีสิทธิ์ใช่ไหมพ่อ
อืมอันนี้มัน
แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
มัดมีน้ำงี้เราต้องอยู่ประประจำ
ถ้าเรามัดใกล้น้ำเราต้องอยู่ใกล้ประจำ
อืม ครับ
อืมทำไมถึงว่างั้นครับพ่อ
อ๋อ ฮะ อ่า
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณพ่อ
มันติดติดขามันกับน้ำเรา
อ๋อมันก็ติดขาในน้ำใช่ไหม
ครับ
บางทีอาจจะพันขาได้เนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ โอ้ผู้ชมตัวนี้ใหญ่มากเลยผู้ชมครับโอ้วัวพ่อเชื่องยังเลย นี่วัวเชื่องครับ
ครับ นะ
มีวิธีการเลือกให้พ่อว่าวัวยังไงมันเชื่อง ดูยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เลี้ยงจับเล่นจับอะไรบ้างมันเชื่องแหละถ้าไม่เคยจับอะไรมันก็ ไม่ไม่เชื่อง
อ๋อ คือวัวต้องพยายามจับ
ครับพยายามจับพยายามถูพยายามอะไร
มันถึงจะเชื่อง อ๋อแสดงว่าพ่อจับมันบ่อย
ฮะ
แสดงว่าจับมันบ่อยใช่ไหมครับ
จับทุกวัน
อ๋อจับทุกวัน
ครับ
อ๋อผู้ชมครับถ้าเราอยากจะให้วัวเชื่องเราต้องขยันจับมัน
ต้องจับจับถูจับอะไรมันเรียก
อ๋ออ่าโอเคพ่อปล่อยได้เลยครับอืม
ครับ
ผู้ชมครับประเด็นก็คือเราต้องขยันจับมันนะพ่อเนาะ
ครับ
จับถูจับอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
วัวถึงจะเชื่อง แต่ถ้าเราไม่เคยทำวัวมันก็จะไม่
โอ้มันไม่กล้าให้อยู่ใกล้แหละ
อ๋อมันไม่กล้าอยู่ใกล้ แสดงว่าเวลาทำไปถูไปก็มีความสุขไปโอ้โอเคครับผู้ชมครับ พ่อครับถ้าเกิดว่าวัวไม่สบายเนี่ยพ่อถ้าเป็นท้องอืดเนี่ยพ่อวิธีการรักษาไงครับ
ก็ไอ ไอ้ไอ้นั่นนะเครือคม
ยาบอระเพ็ด
บอระเพ็ดบอระเพ็ด
ทำไงพ่อ
ถ้ากรอกกรอกตามคำแล้วเอาน้ำมากรอกใส่ปาก
เอาเอาว่านมันใส่น้ำตำตำใส่น้ำ
นั่นแหละ
แล้วก็เอาน้ำมันมากรอกปาก
ใส่น้ำเอาน้ำมากรอกปาก
หายไหม
หาย
ท้องอืด
ท้องอืดนะนั่นแหละ
อ๋ออันนี้เป็นภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ่า
อันนี้ประสบการณ์ในพ่อหรือว่าไง
ชาวบ้าน ครับตบก็ผมทำเอง
อ๋อทำเองนอกจากพ่อจะรักษาโรคท้องอืดเป็นแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะฉีดยาเองได้ด้วย
ฉีดฉีดแต่ก่อนผมฉีดเองแต่นี้แกแล้วมัน
จับไม่ไหว
ไม่ไหว
เมื่อก่อนพ่อฉีดตรงไหนวัวพ่อบอกผมไหนไหมอ่าไหนพ่อไปชี้ให้หน่อยได้ไหม
ตรงนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวดูผู้ชมครับเมื่อก่อนพ่อฉีดยาวัวเองนะผู้ชมครับ ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวก็ให้คุณพ่อชี้ให้ดูครับ อ่าพ่อฉีดตรงไหนครับเมื่อก่อน ฉีดตรงนี้ ฉีดลึกไหมพ่อ
ลึกเลย
ฉีดตรงนี้ใช่ไหม
ฉีด ครับ
อ๋อนี่คือฉีดยา เอาพ่อปล่อยได้เลยครับ อ๋อฉีดเองเลย
ฉีดเอง
ทำเอง
มีแต่ตอนยังหนุ่มๆก็ทำเองแหละตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ทำไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณพ่อฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะฮะต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ต้องอยู่ที่ใจมันชอบมันรักถ้าใจไม่รักมันก็เลี้ยงไม่ไหว
อื
อืม
ม
ต้องใจรัก
ครับผม แค่ <laughs> นั้น
<laughs> นั่นแหละแค่นั้นแหละถ้าใจไม่รักก็ ชอบอย่างอื่นก็
ไปทำอย่างอื่นเนาะ
อ่า
แต่ถ้าเราชอบวัวเราก็
เอาเลี้ยงวัวอืม
เลี้ยงวัวใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ อืม ครับสวัสดีครับ